คุณซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับคุณซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้ตลาดเซ็ตบวก หนึ่งจุดหกสอง ครับ อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองจุดเก้าสาม แนวรับจะเป็น หนึ่งหกแปดหนึ่งจุดแปดสี่ เนาะแนวต้านจะเป็น หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดจุดห้าห้า ครับ ไปดูเซ็ตห้าสิบนิดนึง เซ็ตห้าสิบอยู่ที่ติดลบนะครับ ศูนย์จุดแปดห้า อยู่ที่ หนึ่งศูนย์สองสองจุดแปดหนึ่ง แนวรับจะเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าจุดสามสาม แนวต้านจะเป็น หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งจุดสามเจ็ด ครับ กลับไปทำเฟรม สิบห้า นาทีตามรูปแบบของซิ่งดีฤทัยนะครับ ตัวที่หนึ่ง เอส วี โอ เอ
เอส วี โอ เอ ราคา สี่บาทสิบหกสตางค์ วันนี้บวก สามสิบหก สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วก็ดันขึ้นไปรอบแรกที่ สี่จุดหนึ่งแปด แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดตรงนี้ที่ สามจุดหกสี่ เนาะ แล้วก็เบรกขึ้นไปที่ สี่จุดสามสี่ ครับ แล้วก็พยายามยืนระยะให้ได้ หล่นลงมากรอบล่างจะเป็น สี่จุดศูนย์สอง ใช่ไหมลูก อ่า ก็น่าลุ้นว่าจะไปต่อไหมครับ ดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีเข้าเก็บนิดหน่อยนะ ก็เสี่ยงเหมือนกันนะ ว่าเขาก็ขึ้นไปปิดเขียวแหละ แต่ว่ามันก็เสี่ยงเดี๋ยวพ่อข้อดูเทรนนิดนึง ตรงนี้ก็จ่อถ้าขึ้นไปเบรกที่ สี่จุดเจ็ดสี่ ได้ก็น่าลุ้นว่าจะเดินทางไกลเลยนะครับสำหรับ เอส วี โอ เอ
เอส วี โอ เอ เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มีแวลูรายเดย์อยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทค่ะ
เยอะแล้วเนี่ย แนวรับ สี่จุดศูนย์หก ครับ แนวต้าน สี่จุดสามสี่ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่จุดสี่หก สำหรับ เอส วี โอ เอ ตัวต่อไป กันกุล
กันกุล ราคา หกบาทสามสิบสตางค์ วันนี้บวก ยี่สิบ สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดเปิดโดดนะครับ เปิดโดดขึ้นไปที่ หกจุดสามศูนย์ แล้วก็หล่นลงมาอีกรอบหนึ่งที่ หกจุดสองศูนย์ นะครับ แล้วก็เบรกขึ้นไปที่ หกจุดสามห้า แล้วก็พยายามยืนระยะตรงนี้ให้ได้ครับดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีเข้าเก็บก็น่าลุ้นว่าเขาจะยืนระยะได้ไหมนะครับ เดี๋ยวขอดู time frame ราย day ก่อน กลับตัวเรียบร้อยนะครับ จ่อเบรกที่นี่ หกจุดสามห้า ตรงนี้จ่อเบรกที่ หกจุดห้าห้า ครับสำหรับกันกุล
กันกุลเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มีแวลูรายเดย์อยู่ที่ เก้าร้อย เจ็ดสิบสี่ ล้านบาทค่ะ
แนวรับ หกจุดหนึ่งหก แนวต้าน หกจุดห้าหก ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น หกจุดแปดศูนย์ สำหรับกันกุลครับ ตัวต่อไป เอ เค พี
เอ เค พี ราคา สามบาทเก้าสิบแปด สตางค์ วันนี้บวก สี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ
โอ้โหบวกเยอะนะเนี่ย เปิดตลาดโดดนิดนึงที่ สามจุดแปดแปด เนาะ แล้วก็เบรกขึ้นไปที่ สี่จุดห้าแปด จากนั้นก็เทลงมาครับที่ สามจุดแปด เท่าไหร่เนี่ย
แปดสี่
แปดสอง ตรงนี้ สามจุดแปดแปดสี่ แปดแปด ตรงไหนตรงไหนอ่ะ สามจุดแปดสี่ ครับ ทุกลูกพูดถูกแล้ว แล้วก็ดันกลับขึ้นไปปิดที่ สามจุดเก้าแปด ครับ ดูรายมือที่จะเห็นว่ามีแท่งเข้าเก็บตรงนี้ แล้วก็เงินทุนไหลเข้าแต่ยังถือว่าไม่ค่อยเยอะเนาะ สำหรับ เอ เค พี ครับ
เอ เค พี เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับจัดการวัสดุเหลือใช้อุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สามจุดแปดสี่ แนวต้าน สี่จุดหนึ่งสาม ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่จุดสองหก
แต่ว่า เอ เค พี อยู่ในโซน Overbought ค่ะ
โอ้โหบอแล้วเนาะ ก็เสี่ยงนะครับ
วันนี้เราถ่ายทำนอกสถานที่ด้วย
ใช่ครับ อ่า ก็ขอบคุณสถานที่ครับ ร้านอะไรนะ อเมซอน
Amazon
ตัวต่อไป พี ที ซี
พี ที ซี ราคา สี่บาทยี่สิบสี่ สตางค์ วันนี้บวก สามสิบสอง สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ เปิดโดดขึ้นไปที่ สี่จุดสองสี่ นะครับ จากนั้นก็สะสมแล้วก็เบรก
สี่จุดหนึ่งสอง หรือเปล่า
อ้าว อันนี้เหรอ เอา สี่จุดหนึ่งสอง ครับ ขอไปครับ แม่เยี่ยมมาก แล้วก็พยายามยืนระยะ แล้วก็เบรกขึ้นไปที่ สี่จุดสี่หก ครับ แล้วก็เทลงมาที่ สี่จุดสองศูนย์ ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ตีกลับขึ้นไปปิดที่ สี่จุดสองสี่ ครับ ดูรายหนึ่งนาทีครับ พี ที ซี ค่อนข้างซิ่งนะ แล้วก็ คนทุนไหลเข้าก็ถือว่ามีนิดนึงนะ ขอดู time frame day เขานิดนึงนะครับ อ๋อ ก็คือลงมาสุดๆที่ตรงนี้ สามจุดห้าสอง นะคะ แล้วก็ตีกลับขึ้นไปแต่ว่าทิ้งไส้ค่อนข้างยาวก็ฝากเพื่อนพิจารณาด้วยนะครับ
พี ที ซี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ด ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สี่จุดหนึ่งหก แนวต้าน สี่จุดสามหนึ่ง ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่จุดสี่หก สำหรับ พี ที ซี ตัวต่อไป บี ดับเบิลยู จี
บี ดับเบิลยู จี ราคา หนึ่งบาทสิบเจ็ด สตางค์ วันนี้บวก หก สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดเปิดโดดด้วยนะ ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก เนาะ จากนั้นก็ไซด์เวย์แล้วก็เบรกขึ้นไปอีกรอบที่
ค่ะ
หนึ่งจุดหนึ่งเก้า แล้วยังเบรกขึ้นไปอีกที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ ครับ แต่ว่าโดนเทขายที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก แล้วก็ตีกลับขึ้นไปปิดที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ครับ ดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่ง ขายออกขายตลาดด้วยนะ ก็น่าเสี่ยงเหมือนกันว่าพรุ่งนี้จะยืนระยะได้ไหมครับ ขอดู time frame day มานิดนึงนะครับ สำหรับ บี ดับเบิลยู จี ก็ยังถือว่า sideway แต่ว่าเขาเบรกตรงนี้แล้วนะ เบรก หนึ่งจุดหกเจ็ด ขึ้นไปที่ หนึ่งจุดหนึ่ง สองศูนย์
หนึ่งสอง
แล้วก็ย่อลงมาที่กรอบเดิมนะครับ พรุ่งนี้ก็ลุ้นว่าจะเบรกได้อีกรอบไหมนะ
บี ดับเบิลยู จี เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการบริหารและจัดการสิ่งปฏิกูล ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี แวลู รายได้อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทค่ะ
แนวรับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง แนวต้าน หนึ่งจุดสองศูนย์ ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งจุดสองห้า สั้นๆ ง่ายๆ ตามสไตล์สิ่งนี้เลยไทยครับ ตัวต่อไป พี เจ ดับเบิลยู โอ้โหตัวนี้
พีเจดับเบิลยู ราคา ห้าบาทสี่สิบหกสตางค์ วันนี้บวก ห้าสิบ สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดยัง sideway นะครับ แล้วก็เริ่มมาโดดช่วงตลาดบ่ายเนาะ แล้วก็ดันขึ้นไป ปิดโดดด้วยนะครับที่ ห้าจุดสี่หก เนาะ สี่ห้าหรือ สี่หก
สี่ห้า
ตรงนี้มัน สี่หก อ่ะ ฝากดูด้วยนะครับ ฝากฝากเพื่อนดูด้วยนะครับว่า สไตล์ไหน สี่จุดสี่หก นะ เบรกด้วยนะเนี่ย รายหนึ่งนาที มีเทขายท้ายตลาดด้วย แต่ว่าย้อนกลับขึ้นมาปิดเขียวเนาะ ก็น่าลุ้นครับ แล้วก็
พี เจ ดับเบิลยู เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี แวลู รายได้อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบหก ล้านบาทค่ะ
แล้ว warrant ก็ไม่ติด ที่ เจ ดับเบิลยู warrant หนึ่ง
ติด
ติดแต่ว่าไม่ได้ลงเพราะว่าเราพูดถึงหุ้นสามัญเขาก็จบเนาะ
ค่ะ
เราฝากเพื่อนดู warrant ด้วยนะครับ แนวรับ สี่ ห้าจุดสามสอง แนวต้าน ห้าจุดห้าหก ครับ ถ้าตัวได้จะเป็น ห้าจุดแปดศูนย์
แต่ว่า พี เจ ดับเบิลยู อยู่ในโซนโอเวอร์บอททั้งแม่ทั้งลูกเลย
โอ้ฝากฝากพิจารณาครับ ตัวต่อไปเฮง
เฮง ราคา สี่บาทสามสิบสี่สตางค์ วันนี้บวก สิบ สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้แล้วก็หล่นก่อนนะที่ สี่จุดสองศูนย์ จากนั้นก็ดันขึ้นไปที่รอบแรกที่ สี่จุดสามสี่ แล้วก็เบรกขึ้นไปที่ สี่จุดสามแปด ครับ กรอบล่างจะเป็นตรงนี้ สี่จุดสามสอง ปิดที่ สี่จุดสามสี่ ดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามี ซื้อเข้าสลับขายออกนะ แต่ว่าแท่งสุดท้ายตรงนี้ทำให้เฮงปิดเขียวครับ
เฮง เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี แวลู รายได้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ
รายเดย์นี่จอเบรกที่ สี่จุดสี่สี่ นะ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นลุ้นไปต่อเลยนะครับสำหรับเฮงนะ แนวรับพอพูดยัง
ยังค่ะ
แนวรับ สี่จุดสองเจ็ด ครับแนวต้าน สี่จุดสามแปด ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่จุดสี่หก ครับสำหรับเฮง ตัวต่อไป เอ ซี อี
เอ ซี อี ราคา สามบาทสิบแปดสตางค์ วันนี้บวก แปด สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับเปิดโดดด้วยนะที่ สามจุดหนึ่งแปด เนาะ
ค่ะ
ใช่ไหม แล้วก็เบรกขึ้นไปที่
ใช่
สามจุดสองสี่ ครับจากนั้นก็เทลงมาที่ สามจุดหนึ่งแปด น่าจะเป็นแนวรับสำคัญด้วยนะตรงนี้นะ ก็ลุ้นว่าจะไปต่อไหมนะครับสำหรับ เอ ซี อี ดูรายหนึ่งนาทีมีเทขายออกท้ายตลาดครับแต่ว่าภาพรวมราย day ของเขาก็ยังถือว่าสวยนะข้างล่างจะเป็น สองจุดเก้าแปด นะแล้วก็ตรงนี้ก็ดันขึ้นไปถ้าเบรกตรงนี้ได้ สามจุดสามศูนย์ ได้นะ สวยเลยนะครับ
เอ ซี อี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มีแวลูรายเดย์อยู่ที่ สองร้อยแปด ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สามจุดหนึ่งหนึ่ง แนวต้าน สามจุดสองสี่ ครับถ้าทะลุได้จะเป็น สามจุดสามเจ็ด สำหรับเฮงครับตัวต่อไป
เอ ซี อี
เอาสำหรับ เอ ซี อี ขอไปครับตัวต่อไป บี เค ดี
บี เค ดี ราคา สองบาทเจ็ดสิบแปดสตางค์ วันนี้บวก ยี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สองจุดเก้าแปด เนาะ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ตรงนี้เท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
สองจุด
หกแปด
หกแปด ไหมอ่าแล้วก็ตีกลับขึ้นไปที่ สองจุดเจ็ดแปด ครับค่อนข้างซิ่งนะสำหรับหุ้นที่ไม่ค่อยซิ่ง ท้ายตลาดมีซื้อเข้าด้วยนะก็น่าลุ้นว่าจะไปต่อนะครับสำหรับ บี เค ดี เหมือน Warrant เขาก็ไปดีด้วยนะใช่ไหม
ค่ะ
ก็ฝากไปดู Warrant ด้วยนะครับสำหรับ บี เค ดี
บี เค ดี เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มีแวลูรายเดย์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทค่ะ
จ่อพักตัวตัวนี้จ่อพักตัวนะพรุ่งนี้นะ แนวรับ สองจุดเจ็ดหนึ่ง ครับแนวต้าน สองจุดแปดสอง ถ้าทะลุได้จะเป็น สองจุดเก้าแปด ครับตัวต่อไป อี ซี แอล
อี ซี แอล ราคา สองบาทแปดสิบแปดสตางค์ วันนี้บวก หก สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับดันขึ้นไปก่อนที่ สองจุดแปดแปด ใช่ไหม แล้วก็ทะลุขึ้นไปที่ สองจุดเก้าสอง เทลงมาอีกรอบหนึ่งที่ สองจุดแปดสี่ ตีกลับขึ้นไปยืนที่เดิมที่ สองจุดแปดแปด ครับดูรายหนึ่งนาทีเห็นว่ามีสองแท่งเข้าเก็บแล้วก็ถือว่าเป็นเงินทุนไหลเข้าเลย ก็น่าสนใจครับว่า อี ซี แอล จะไปต่อไหม
อี ซี แอล เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มีแวลูรายเดย์อยู่ที่ หนึ่งร้อยหก ล้านบาทค่ะ
ตัวนี้ถ้าเบรก สามจุดศูนย์สี่ ได้นะกลับตัวชัดเจนเลยนะครับ
แนวรับ
แนวรับ สองจุดแปดสอง แนวต้าน สองจุดเก้าสอง ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองจุดเก้าเจ็ด ตัวต่อไป เอฟ เอ็น
เอฟ เอ็น ราคา สามบาทแปดสตางค์ วันนี้บวก สิบสี่ สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ ยังไซด์เวย์นะ แต่ว่าเริ่มมาปิดโดดช่วง สิบห้านาฬิกาครับ โดดขึ้นไปสูงสุดที่ สามจุดหนึ่งแปด แล้วก็เทลงมาต่ำสุดที่ สามจุดศูนย์สอง ตีกลับไปปิดที่ สามจุดศูนย์แปด ครับ ดูรายหนึ่งนาที เห็นว่าปิดเขียวนิดนึงนะ แต่ว่าเงินทุนไหลเข้าถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
เอฟ เอ็น เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพาณิชย์ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายเดือนอยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สองจุดเก้าเก้า แนวต้าน สามจุดหนึ่งสี่ ถ้าทะลุได้จะเป็นตรงนี้ครับ สามจุดหนึ่งแปด สำหรับ เอฟ เอ็น ครับ ตัวต่อไป Alpha X
อัลฟาเอ็กซ์ ราคา สองบาทสิบสตางค์ วันนี้บวก สอง สตางค์ค่ะ
อ่ะจริงดิ เปิดตลาดก็หล่นมานั้น
ขยับขยับไปอีก
อ้าว ตรงไหน
ตรงที่มันทิ้ง
ตรงนี้นะ
ค่ะ
เปิดตลาดหล่นก่อนนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นแนวรับสำคัญก็คือ สองจุดศูนย์สอง ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็สะสมช่วงท้ายตลาด ดันขึ้นไปที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ พรุ่งนี้ก็ลุ้นว่าจะไปต่อไหมครับ ดูรายหนึ่งนาทีก็คือปิดโดดด้วยนะครับ ตรงนี้นะ สำหรับ Alpha X ครับ
อัลฟาเอ็กซ์ เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายเดือนอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สองจุดศูนย์สี่ ครับ แนวต้าน สองจุดหนึ่งสอง ถ้าทะลุได้จะเป็น สองจุดหนึ่งเก้า สำหรับ Alpha X ครับ ตัวสุดท้ายของหุ้นสามัญก็คือ เอ ห้า ชนเซลลิง
เอ เอ ห้า ราคา สองบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ วันนี้บวก หกสิบสอง สตางค์ค่ะ
ก็เปิดตลาดก็ขึ้นไปชนชนบ่ายเนาะ
ประมาณบ่ายสาม
ชนช่วงบ่ายสามนะครับ ก็หุ้นชนบ่ายก็ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะ
มีอีกตัวหนึ่ง บี วาย ดี Warrant หก
ที่ชนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตัวหุ้นสามัญเขาไม่ค่อยสวยมันโดนเทท้ายตลาด
เทิร์นเทไม่เทเทตั้งแต่เช้าเลย
ก็เลยไม่ ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
เอ ห้า เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายเดือนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ
ชื่อเดิมก็คืออะไร
อดัม
อ่าโอเคแนวรับ สองจุดหกหก ครับ แนวต้านออทาม
เปิด selling ใหม่ไปที่ สามบาทห้าสิบหก สตางค์ค่ะ เพราะว่า
แต่ว่า
เอ ห้า ติดเครื่องหมาย ซี เอ เอ็กซ์ เอ็ม วันที่ เจ็ด ค่ะ
อ๋อโอเคมีข่าวอะไรไหมครับ
มีข่าวหุ้นบิ๊กล็อตเข้า สี่ ตัวก็คือ บ้านปูจำนวน เจ็ดสิบเก้า ล้านบาท อ่านว่าอะไรอะ P R I M E
พลาม
พรามสี่สิบสาม
อืม
ล้านบาท ไดเม็กซ์ สามสิบ ล้านบาท แล้วก็ยูเรกาวอร์แรนต์ สอง สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
มีข่าวอะไรไหมมันมีตัวที่ติดสแกนแต่ว่าเราไม่ลงเพราะว่าเรามันติดสแกนเราตั้งแต่วัน
วันจันทร์
ก็คือตัวอะไรบ้าง
อี ที ซี เอ เค พี แล้วก็ เอส ซี ไอ ค่ะ
แล้วก็ที่พ่อที่พ่อสนใจก็คือที่มันจะหลุด cash balance ก็คือ คิว แอล ที
จะหลุดวันไหนอะ
ก็หลุดวันนี้พรุ่งนี้ก็สบายแล้ว <laughs> หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี